สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ท่านเล่ามา Channel วันนี้เสนอเรื่อง นางลักขณา ขอคนละ1แชร์1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานด้วยนะครับ
ไม่ ไม่จริง เจ้าจะบ้าหรือไง ใครจะอยากแต่งงานกับเจ้า ตัวก็ดำ เนื้อตัวก็สกปรก ข้าไม่ใคร่พิศวาสเจ้าหรอก เจ้าไม่ใช่ลักขณาใช่ไหม
สองสามีภรรยาเห็นท่าไม่ดีจึงรีบขอตัวลูกชายชั่วครู่แล้วลงมาด้านล่าง ไม่ว่าจะพูดเช่นไรลูกชายก็ไม่ยอมแต่งงานเด็ดขาด เรื่องราวเริ่มขึ้นเมื่อครอบครัวเศรษฐีครอบครัวหนึ่งมีลูกชายนามว่านายกำปองเป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวนเพียงคนเดียวของบ้าน สองสามีภรรยาเศรษฐีได้ขนขวายพาผู้หญิงมากหน้าหลากตามาให้ลูกชายได้เลือกคนที่ถูกใจ ครั้นจะรอให้ลูกชายหาเองก็ไม่รู้ชาติไหนจะได้อุ้มหลาน พ่อแม่ก็อายุปูนนี้แล้วเกรงว่าจะต้องลาโลกก่อนที่จะได้อุ้มหลานจึงพยายามหาคู่ครองให้ลูก แต่ไม่ว่าจะหามามากขนาดไหนหรือสวยงามเพียงใดนายกำปองก็ไร้วี่แววว่าจะถูกตาต้องใจใครสักคนจนกระทั่งเรื่องราวชุลมุนวุ่นวายได้เริ่มต้นขึ้นในวันหนึ่ง นายกำปองรู้สึกเบื่อเบื่อจึงออกไปที่ตลาดเขาเดินไปเรื่อยเพราะไม่รู้จะทำหรือซื้ออะไร จนกระทั่งตลาดเริ่มวายผู้คนเริ่มกลับบ้านจนไม่เหลือใคร แต่ระหว่างนั้นเอง นายกำปองเหลือบไปเห็นหญิงงามนางหนึ่งทั้งที่คิดว่าไม่มีใครแล้วแท้ๆเธอมีรูปร่างสวยงามผิวพรรณผ่องใส รอยยิ้มก็ช่างหวานราวน้ำผึ้งเดือนห้า ดูเหมือนว่าเธอจะเป็นแม่ค้าขายผักเพราะเธอหอบผักที่เหลือใส่ตะกร้ากลับบ้าน นายกำปองรู้สึกชื่นชมถูกตาต้องใจเป็นอย่างมาก เขารีบกลับไปที่บ้านเพื่อบอกพ่อกับแม่ว่าเขาเจอคนที่ชอบแล้วและอยากให้พ่อกับแม่ไปสู่ขอให้ แม่ค้าขายผักฝั่งทางขวาใช่ไหมคุณ ที่ลูกบอกมา วันต่อมาสองสามีภรรยารีบออกมาดูหน้าว่าที่ลูกสะใภ้
นี่ลูกชอบคนนี้จริงๆนะหรือ ตัวดำๆ เนื้อตัวก็ดูมอมแมม
เมื่อสองสามีภรรยาเห็นคนที่ลูกหมายถึงก็แทบอยากเป็นลมล้มพับไป แม่ค้าขายผักตัวดำๆเนื้อตัวดูมอมแมมผมดกดำที่ใช้ปิ่นปักผมม้วนไว้ข้างหลังดูยุ่งๆนิดหน่อย จนผู้เป็นพ่อเป็นแม่ไม่คิดว่าลูกจะชอบคนแบบนี้ เมื่อกลับมาถึงที่บ้านผู้เป็นแม่จึงรีบเข้าไปหาลูกเพื่อย้ำถามความแน่ใจอีกครั้ง
นี่ลูกมั่นใจแล้วจริงๆเหรอ ว่าจะชอบแม่ค้าขายผักคนนั้นน่ะ ตัวดำๆมอมแมมนะหรือ
ตัวดำที่ไหนจ๊ะ เนื้อตัวสะอาดสะอ้าน สวย ลูกมั่นใจแล้วว่าลูกชอบคนนี้
ผู้เป็นแม่แทบอยากเป็นลมเสียเดี๋ยวนั้น สาวๆมากมายในตลาดมีเยอะแยะแต่ไม่คิดว่าลูกชายเพียงคนเดียวจะชอบพอหญิงตัวดำแบบนั้น แต่เธอและสามีก็ไม่เคยถือเรื่องหน้าตาหรือฐานะเท่าไร หากหญิงผู้นั้นเป็นคนที่ลูกชอบและสามารถเป็นภรรยาที่ดีให้ลูกชายได้เธอก็พร้อมสนับสนุน เช้าวันต่อมาสองสามีภรรยาจึงไปสู่ขอหญิงสาวให้ลูกชาย แต่ลูกชายดันติดภารกิจเจรจาเรื่องการค้าขาย จึงไม่สามารถมาด้วยได้ ในคราแรกครอบครัวของฝ่ายหญิงดูเหมือนจะไม่ไว้ใจเท่าไร มีที่ไหนเจอกันเพียงวันเดียวก็ให้พ่อแม่มาสู่ขอเสียแล้ว แต่เมื่อถามความเห็นของลูกสาวเธอก็ยินดีตอบตกลงเพราะได้ยินชื่อเสียงเรียงนามของนายกำปองมานานและยังเคยเจอนายกำปองเช่นกัน ดูเหมือนเธอก็ดูมีใจให้นายกำปองใช่น้อย ครั้นเมื่อถึงวันแต่งงานฝ่ายชายเดินทางมาที่บ้านของฝ่ายหญิงที่มีนามว่านางลักขณา ชายหนุ่มรู้สึกตื่นเต้นและดีใจเสียจนออกนอกหน้า ในวันนี้เขาจะได้ครองรักกับหญิงสาวที่เป็นรักแรกพบเสียที เมื่อมาถึงที่บ้านของนางลักขณาทุกอย่างดูเตรียมพร้อมเรียบร้อย กระทั่งถึงตอนเบิกตัวเจ้าสาว นางลักขณาเดินออกมาด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม แต่ในขณะเดียวกันนั้นนายกำปองมีสีหน้าช็อกตกใจถึงที่สุด หญิงสาวผิวสีดำเนื้อตัวมอมแมม ไม่รู้ว่ามาจากไหนแล้วเจ้าสาวสุดสวยของเขาหายไปไหนกัน
เจ้าเป็นใครกัน แล้วลักขณาของข้า เจ้าสาวของข้าอยู่ที่ไหน
หญิงสาวและพ่อแม่ต่างงงงวย ก็เธอคนที่ยืนอยู่ตรงนี้นี่ไงที่เป็นเจ้าสาวของเขา แต่ยายนายกำปองถึงได้ถามหาเรากับว่าไม่รู้จักเธอเช่นนั้น
ก็ฉันไงจ๊ะ ลักขณา คนที่คุณอยากแต่งงานด้วย
ไม่จริง เจ้าจะบ้าหรือไง ใครจะอยากแต่งงานกับเจ้า ตัวก็ดำ เนื้อตัวก็สกปรก ข้าไม่ใคร่พิศวาสเจ้าหรอก เจ้าไม่ใช่ลักขณาใช่ไหม
สองสามีภรรยาเห็นท่าไม่ดีจึงรีบขอตัวลูกชายชั่วครู่แล้วลงมาด้านล่าง ไม่ว่าจะพูดเช่นไรลูกชายก็ไม่ยอมแต่งงานเด็ดขาด
ลูกเป็นอะไรไป ก็ลูกนั่นแหละ ที่บอกพ่อกับแม่ให้มาสู่ขอเธอให้ ก่อนหน้านี้แม่ถามลูกเพื่อความแน่ใจแล้วใช่ไหม แต่ลูกตอบแม่ว่าอะไร ลูกตกลง เพราะงั้นลูกจะขายหน้าพ่อกับแม่ไม่ได้
ไม่ว่าลูกชายจะปฏิเสธเช่นไรสองสามีภรรยาก็บังคับต้องแต่งให้ได้ จริงอยู่ที่สองสามีภรรยาไม่อยากบังคับหรือยุ่งกับชีวิตลูกชายมากเกินไป แต่เพราะสัจจะวาจาที่ได้เอ่ยสู่ขอลูกสาวเขาไปแล้วจะเอ่ยคำกลับลำไม่ได้ สุดท้ายนายกำปองจึงต้องจำใจแต่งงานกับนางลักขณาในที่สุด หลังจากที่นายกำปองและนางลักขณาออกเรือนมานี่ก็เป็นเวลากว่า3 เดือนแล้ว เขาทั้งคู่ตัดสินใจตั้งถิ่นฐานใกล้ๆป่า ทั้งที่ตนเป็นลูกเศรษฐีแต่ก็ยอมออกมาลำบากเพราะต้องอับอายที่มีเมียขี้เร และดูเหมือนความสัมพันธ์ระหว่างนายกำปองกับนางลักขณานั้นไม่ได้เป็นไปในทางที่ดีเท่าไหร่นัก เพราะนายกำปองไม่ชอบคุยหรือเสวนากับภรรยาตนเองมากความหากไม่มีเหตุจำเป็นจริงๆนายกำปองรู้สึกว่าตนได้ตัดสินใจผิดพลาดครั้งใหญ่ในชีวิต มีเมียเมียก็ขี้ริ้วขี้เรตัวดำสกปรก ไม่รู้อะไรดลใจให้เขาต้องมาแต่งงานกับหญิงผู้นี้ด้วย บางทีเธออาจจะเป็นแม่มดใช้มนต์บังตาเขาให้เห็นเธอในรูปร่างที่สวยงามก็เป็นได้ ยิ่งคิดก็ยิ่งรังเกียจยิ่งเกลียดชังภรรยาตนเอง
ตอนเย็นเจ้าอยากกินอะไรหรอ ข้าจะทำให้
นางลักขณาเดินมาถามสามีระหว่างที่สามีกำลังทำสวนข้างบ้าน
ไม่ต้องยุ่งข้าหากินเองได้
นายกำปองเอ่ยโดยไม่แม้แต่จะมองหน้าภรรยาเลยสักนิด เขามีท่าทีไม่พอใจอยู่ทุกครั้งเวลาที่เห็นหน้านางลักขณา ดูเหมือนนางลักขณาก็พอเข้าใจแต่สิ่งที่ไม่เข้าใจ ทำไมนายกำปองถึงบอกให้พ่อแม่มาสู่ขอตั้งแต่แรกทั้งที่เห็นว่าตนขี้เรแค่ไหน ในคราแรกตนก็อุตส่าห์ดีใจคิดว่าคนที่ตนแอบมีใจให้รับในสิ่งที่ตนเป็นได้ ไม่ได้สนใจรูปลักษณ์ภายนอกแต่ทำไมหลังออกเรือนมา นายกำปองก็เปลี่ยนไปราวกับไม่เคยหลงรักเธอเลย
นี่ก็จะเที่ยงแล้ว เข้าร่มก่อนเถอะจ้า ข้าจะหาน้ำเย็นๆให้ เดี๋ยวจะเป็นลมไปเสียก่อน
ก็ข้าบอกว่าอย่ามายุ่งไงไม่เข้าใจหรือยังไงข้าจะทำอะไรมันก็เรื่องของข้าเจ้าจะไปไหนก็ไป เห็นหน้าเจ้าแล้วอารมณ์เสีย
หญิงสาวเลิกเซาซีต่อเพราะเกรงว่าสามีจะโมโหไปมากกว่านี้ เธอพยายามทำดีกับสามีทุกครั้งที่มีโอกาส ไม่ว่าจะคอยหาข้าวหาน้ำให้แม้ว่านายกำปองไม่ต้องการ ในยามที่นายกำปองป่วยนางลักขณาก็ไม่เคยทอดทิ้งคอยปรนนิบัติดูแลอย่างดี เธอได้แต่หวังว่าความดีของเธอจะลดความโกรธแค้นของสามีลงได้บ้าง อย่างน้อยก็หวังให้มีสักวันที่เธอและสามีจะได้ทานข้าวร่วมกัน เมื่อเห็นว่านางลักขณาเดินเข้าบ้านไปแล้ว นายกำปองจึงถอนหายใจออกมา ทั้งหงุดหงิดกับตัวเองพักหลังมานี้ทุกครั้งที่เขาโกรธเธอหรือทำตัวหยาบคายใส่เธอ ลึกๆแล้วนายกำปองกลับมีความรู้สึกผิด แม้ว่ามันจะเป็นเพียงความรู้สึกน้อยนิดแต่มันก็รบกวนจิตใจเขามาโดยตลอด เขาอยากจะเกลียดเธออย่างเช่นวันแรกที่เกลียด ไม่อยากมีแม้แต่ความรู้สึกผิดหรือความรู้สึกสงสารให้เธอ เช้าวันต่อมานายกำปองออกเดินเล่นที่ลำธารใกล้บ้าน บรรยากาศโดยรอบดูปลอดโปร่งและสดใส ในขณะที่นายกำปองเดินสูดอากาศอยู่นั้นพลันสายตาเหลือบไปเห็นหญิงสาวนางหนึ่งกำลังเล่นน้ำที่ข้างลำธาร เธอคือหญิงสาวคนนั้นคนที่เขาตกหลุมรักแรกพบที่ตลาด หัวใจชายหนุ่มเต้นแรงจนแทบกระเด็นออกมาเสียเดี๋ยวนั้น หญิงสาวหันมาเห็นเขาพอดีเธอจึงอุทานด้วยความตกใจ
ฟังข้าก่อนแม่นาง ข้าไม่ได้มาแอบดูเจ้านะ ข้าแค่บังเอิญผ่านมา จริงๆนะ
หญิงสาวดูมีท่าทีลังเลก่อนจะบอกให้เขาหันหลังไป เธอรีบแต่งตัวให้เรียบร้อยก่อนจะเดินมาหาเขา
แล้ว เจ้าเป็นใคร อยู่แถวนี้หรอ
ใช่จ้ะ ฉันอยู่ที่นี่ คือว่า มันอาจจะดูแปลกๆ แต่ข้ามีเรื่องอยากจะบอกกับแม่นาง
หญิงสาวไม่ตอบแต่ยืนนิ่งรอฟังสิ่งที่นายกำปองจะพูดต่อ
คือฉันเคยเจอแม่นางที่ตลาดครั้งหนึ่ง และตอนนั้นเองฉันก็ตกหลุมรักแม่นาง ไม่คิดว่าฉันจะมาเจอแม่นางที่นี่
ตกหลุมรักข้า เพราะอะไร
เพราะความสวยของแม่นางละมั้ง แต่ข้าตกหลุมรักแม่นางจริงๆนะ แม่นางให้โอกาสข้าได้ไหม
ทั้งที่รู้ตัวว่ากำลังทำผิดต่อนางลักขณาแต่นายกำปองก็หาได้สนใจ เขาเจอหญิงสาวรักแรกพบที่ตามหามานานถึงอาจจะผิดเวลาไปหน่อยแต่เขาก็ไม่ได้รักนางลักขณาเลยสักนิด หากแม่นางคนนี้ยอมให้โอกาสเขาจะเลิกกับนางลักขณาในทันที หญิงสาวมองหน้าชายหนุ่มสักพักอย่างชั่งใจก่อนจะเอ่ยกับเขาว่า
ข้าจะเชื่อเจ้าได้อย่างไร ว่าเจ้าจะไม่หลอกข้า
ข้าพูดด้วยความสัตย์จริงทุกอย่าง เชื่อข้าเถอะ ข้าจะดูแลเจ้า รักเจ้าเพียงคนเดียว ไม่ว่าเจ้าจะเป็นยังไง ข้าก็รักเจ้า
หญิงสาวจึงยอมตกลงให้โอกาสโดยมีเงื่อนไขว่าจนกว่าชายหนุ่มจะทำให้เธอเชื่อใจได้จริงๆเธอจึงจะยอมบอกชื่อและยอมให้ชายหนุ่มทำความรู้จักเธอมากขึ้น ชายหนุ่มตอบตกลงอย่างไม่ลังเลพร้อมทั้งให้สัญญาว่าเขาจะต้องทำได้แน่ นับตั้งแต่นั้นมานายกำปองจึงแอบนางลักขณาออกมาหาหญิงสาวบ่อยๆโดยโกหกนางลักขณาว่าตนจะออกมาหาของป่า หลายครั้งที่นางลักขณารู้สึกว่าสามีเปลี่ยนไป นายกำปองดูอารมณ์ดีขึ้นแต่ไม่ได้อารมณ์ดีกับเธอยังคงพูดจาห้วนๆไม่สนใจใยดีเช่นเดิม ความสัมพันธ์ระหว่างนายกำปองกับหญิงสาวปริศนาดูเป็นไปในทางที่ดีมากขึ้นทั้งคู่ออกมาเจอกันบ่อยจนนางลักขณาเริ่มรู้สึกว่า นี่คงไม่ใช่เรื่องปกติแล้วแต่นายกำปองก็หาได้สนใจแม้เบื้องลึกจะรู้สึกผิดแต่เมื่อนึกถึงหญิงสาวรักแรกความรู้สึกผิดก็มาลายหายไปจนสิ้น วันต่อมานายกำปองก็เดินหนีหายเข้าไปในป่า ในใจของชายหนุ่มรู้สึกร้อนรุ่ม สายตาท่าทางที่บ่งบอกถึงความผิดหวังของภรรยาในแต่ละวันนั้นทำให้เขารู้สึกว่าที่กำลังทำอยู่มันถูกต้องแล้วหรือยัง ทำไมต้องมีความรู้สึกผิดและความสงสารให้กับนางลักขณาด้วย นายกำปองตัดสินใจไปหาหญิงสาวที่แอบเป็นชู้และบอกกับเธอว่าเขาไม่อาจทนรอต่อไปได้แล้ว
แม่นาง ข้าไม่อยากอยู่แบบนี้แล้ว ข้าอยากรีบไปสู่ขอแม่นาง แล้วอยู่กับแม่นางเสียที แม่นางรอข้านะ วันนี้ข้าจะจัดการปัญหาทุกอย่างให้เรียบร้อย แล้วข้าจะรีบไปสู่ขอแม่นาง
เพราะอยากหลีกหนีจากความรู้สึกผิดที่ตนมีต่อภรรยา นายกำปองจึงอยากรีบเลิกกับนางลักขณาให้เร็วที่สุด
ปัญหาที่ว่าหมายถึงฉันด้วยหรือเปล่าจ๊ะ
เมื่อพูดจบ หญิงสาวก็ทำในสิ่งที่ทำให้ชายหนุ่มตกใจจนแทบเสียสติ เธอนำปิ่นปักผมที่นายกำปองเคยเห็นนางลักขณาใช้เอามารวบผมของเธอเอาไว้และปักลงให้เป็นทรง รูปร่างลักษณะร่างกายของเธอก็เริ่มเปลี่ยนไป แท้จริงแล้วหญิงสาวปริศนารักแรกพบของนายกำปองคือคนเดียวกับนางลักขณาที่เขาเกลียดนักเกลียดหนา
ลูกจะแต่งงานแล้ว คงไม่มีชายใดมาตามจีบให้ลูกรำคาญใจแล้วล่ะแม่ลักขณา ไม่จำเป็นต้องใช้ปิ่นอันนั้นทำตัวขี้เหร่ให้ชายอื่นไม่เหลียวมองแล้ว แต่งตัวสวยๆให้เจ้าบ่าวของลูกชื่นใจดีกว่า
ไม่จำเป็นหรอกจ้ะแม่ การที่พ่อกำปองอยากแต่งงานกับข้า ทั้งที่วันนั้นเขาเห็นว่าข้าขี้เหร่แค่ไหน แสดงว่าเขาคงรักลูกจากใจจริง ไม่ใช่รูปลักษณ์ภายนอก หากอยู่กันไปสักพัก แล้วเขายังรักลูกเช่นเดิมเหมือนวันนี้ ลูกค่อยบอกความจริงก็ได้ ข้าคิดว่าเจ้าจะรักข้าในแบบที่ข้าเป็น แต่แท้จริงแล้ว เจ้าก็เหมือนชายอื่น ที่ลุ่มหลงไปกับรูปลักษณ์ภายนอก เจ้าไม่เคยคิดจะมองข้าที่หัวใจของข้าเลย แต่พอเจอคนที่ดีกว่าข้า สวยกว่าข้า เจ้ากลับบอกว่าเจ้ารับได้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นยังไง ทั้งที่ข้าดูแลเจ้าอย่างดีมาตลอด ข้าไม่เคยบ่นหรือเหนื่อยสักครั้ง แล้วดูสิ่งที่เจ้าตอบแทนข้าสิ
ชายหนุ่มทรุดเข่าลงกับพื้นสิ่งที่เขาทำกับภรรยาของตัวเองนั้นช่างไม่น่าให้อภัยเลยสักนิด เขานอกใจเธอทั้งที่มีเธออยู่แล้วซ้ำยังรังเกียจรังงอนเธอเพียงเพราะเธออัปลักษณ์ ในครั้งแรกที่ได้เจอเธอเขามองเห็นความสวยงามที่แท้จริงอยู่แล้วแต่กลับรับไม่ได้เมื่อเจอบททดสอบครั้งยิ่งใหญ่ ความรู้สึกผิดที่เกิดขึ้นบ่อยๆเป็นสิ่งที่คอยตักเตือนเขาอยู่ตลอดเวลาแต่เป็นตัวเขาเองที่ดื้อด้านดึงดันจะทำชั่วกับเมียของตัวเอง
ข้าขอโทษลักขณาข้าผิดไปแล้ว ข้าขอโทษ ยกโทษให้ข้านะ ข้า
ข้ายกโทษให้เจ้าก็ได้ แต่เจ้าจะต้องอยู่อย่างรู้สึกผิดกับตัวเอง จนกว่าข้าจะพอใจ เจ้าจะต้องทรมานกับความผิดครั้งนี้ของเจ้า
เมื่อเอ่ยจบนางลักขณาจึงเดินจากไปอย่างไม่เหลียวหลังทิ้งไว้เพียงนายกำปองที่ร้องไห้เสียใจกับการกระทำของตัวเอง แม้ใจจะอยากรั้งภรรยาไว้มากแค่ไหนแต่สิ่งที่เขาทำก็สมควรได้รับแล้ว ไม่รู้ต้องใช้เวลาอีกกี่ปี10 ปีหรือ30 ปีเขาก็พร้อมรอนางลักขณาจนกว่านางลักขณาจะยอมเห็นใจและกลับมาใช้ชีวิตร่วมกัน คุณค่าของคนเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับรูปลักษณ์ภายนอก อย่าตัดสินใครจากรูปร่างหน้าตาเพราะมันไม่ได้เป็นสิ่งบ่งบอกถึงความดีเลว และนั่นก็คือท่านเล่ามาเรื่อง นางลักขณา ขอคนละ1แชร์1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ท่านเล่ามาในตอนหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ